ออกแบบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะออกแบบ
สวัสดีค่ะ
ออกแบบสวัสดีจ้าลูก
สบายดีกันนะคะ
สบายดีออกแบบสวยไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะออกแบบค่ะได้กลับมาร่วมงานกับพี่บาสอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ดีใจมากค่ะ รู้สึกว่าเป็นการได้กลับบ้านที่ห่างหายมานานหลายปี เพราะว่าตั้งแต่ โควิดทำให้รู้สึกว่า อายุแก่ขึ้นอย่างแบบผ่านไปเลยอ่ะ2 ปี แล้วก่อนหน้านี้ออกแบบก็คือเดินทัวร์ใช่ไหมคะของ Bad Genius ดังนั้นการกลับมาครั้งนี้เป็นการได้กลับบ้านที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ
เป็นการกลับมาเล่นภาพยนตร์หลังจาก Bad Genius นะคะออกแบบ
อะไรนะคะ
แป๊บนึงนะคะพี่ขาถ้าออฟฟิศไหนที่มีเสียงรบกวนปิดไมค์นิดนึงนะคะ โอเคอ่ะออกแบบขาในการกลับมาเล่นภาพยนตร์หลังจาก Bad Genius เลยป่ะคะเรื่องนี้
ก็กลับมาเล่นภาพยนตร์จริงๆคือก่อนหน้านี้ก็คือมี How to ทิ้งใช่ไหมคะของพี่เต๋อแล้วก็ ออกแบบรอคอยการกลับมาร่วมงานกับพี่บาสนานมากเลยค่ะก็ตั้งแต่หลังจาก Bad Genius ซึ่งการกลับมาครั้งนี้เป็นการที่ตื่นเต้นมากๆกับการได้ร่วมโปรเจกต์นี้เพราะว่าโปรดิวเซอร์เป็นคุณหม่องกาไวซึ่งส่วนตัวแบบเองอ่ะก็อยากร่วมงานกับคุณหม่องกาไวด้วยมากๆอยู่แล้วเป็นแบบ เป็นที่หนึ่งเลยอะที่อยากร่วมงานด้วยแล้วการกลับมาทำงานกับพี่บาสอีกยิ่งเป็น double แบบโปรเจกต์ที่อยากเล่นมากๆเลยค่ะ
เสน่ห์ของงานของพี่หว่องกาไวอะค่ะมันคืออะไรคะออกแบบเราถึงหลงรักแล้วก็เป็นแบบไอดอลคนที่เราอยากจะร่วมงานด้วยอะค่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบดีคือเขาเป็นแบบเป็นไอคอนมากๆในการที่ทำหนังหรือว่าผลงานต่างๆที่ทุกคนได้เป็นภาพจดจำกันใช่ไหมคะก็จะมี mood gimmick ของเขาซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเป็นกิมมิคคุณหว่องกาไวแต่ว่าในสไตล์ของพี่บาสค่ะซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูวันที่10กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ออกแบบกดดันไหมทำงานกับผู้กำกับระดับโลกอย่างเงี้ย
ออกแบบอะไรนะคะออกแบบ
กดดันไหม
กดดันไหมใช่ไหมคะไม่กดดันค่ะกับการกลับมาทำงานกับพี่บาสทำให้ออกแบบโตขึ้นค่ะเหมือนออกแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นละครที่ออกแบบเพิ่งเล่นปิดกล้องไปหรือว่า ประสบการณ์การ ติดภายในโควิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้เราได้ express ผ่านตัวละครหนูนาในเรื่องเนี้ยค่ะซึ่งพี่บาส ก็ happy เพราะว่าเรื่องก่อนจะโดนดุดุใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องนี้โอเคค่ะแบบ
เหมือนพี่บาสจะบอกว่า
เต็มที่
พี่บาสจะบอกว่าพัฒนาการการด้านการแสดงของเราดีขึ้นมากๆสำหรับเรื่องนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะแบบพูดจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยจะแบบเอ๊ะไม่ได้แกล้งน้องใช่ไหมแต่ว่า ก็รู้สึกดีใจมากค่ะกับการที่พี่บาสชม เพราะพี่บาสไม่ได้ชมใครง่ายๆใช่ไหม <laughs> ก็อยากทำให้ดีขึ้นไปอีกค่ะในโปรเจกต์ต่อๆไปค่ะ
ออกแบบฝากตัวละครเรานิดนึงค่ะแล้วก็ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเพราะว่าหลายคนก็เห็น teaser ออกมากันแล้วก็อยากจะดูกันมาก
ก็ ขอฝากภาพยนตร์ One for the Road ด้วยค่ะ กับตัวละครหนูนา คือเป็นตัวละครใหม่ที่ออกแบบไม่เคยมาแตะตัวละคร character แบบนี้มาก่อน ออกแบบรู้สึกว่าตัวหนูนาเป็นตัวละครที่ ออกแบบ express อะไรหลายอย่างมีการ express ความรู้สึกในฐานะตัวละคร แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในฐานะนักแสดงค่ะ รวมถึงเป็นตัวละครที่ เป็นเหมือน ตัวแทนเด็กผู้หญิง ที่มีความฝันนะคะ แต่ว่าเด็กผู้หญิงหลายๆคนที่เขามีความฝัน แบบหนูนาค่ะ ก็ ความฝันกับความรักจะเป็นยังไงของตัวละครนี้ก็ต้องมาติดตามกันในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะคะ
พูดถึงงานแล้วบ้างค่ะ
ครับขออนุญาตครับ เอาพี่ก่อนเลยนะครับ
อะไรนะคะจะถามพี่หม่ำนะคะถามแต่ไม่จบเลยค่ะ
จะถามว่าสองเรื่องนี้พี่บาสเป็นยังไงบ้างครับต่างกันไหมครับ ในแง่แบบความโหดอะไรแบบนี้
ก่อนหน้านี้ ต่างค่ะ <laughs> พี่บาสได้ยินไหมคะ ไม่น่าจะได้ยิน
<laughs>
ต่างค่ะ จริงๆต่างค่ะ เมื่อก่อนพี่บาสสำหรับออกแบบนะออกแบบไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้นไงคะ ก็จะรู้สึกว่าดุ แต่ว่าพี่บาสจะมีการกำกับที่มีความเป็น acting coach ด้วย เขามีภาพค่อนข้างชัดด้วยความที่ passion ของพี่บาสใช่ไหมคะ แต่ว่าในครั้งนี้ค่ะ เขาค่อนข้างให้ impress improvise สิ่งต่างๆ ในแบบที่เราแบบคิดว่าตัวละครเป็นยังไงอ่ะ ก็ให้เล่นออกมาเลยใน character แบบลงไป deep แค่ไหนก็ได้ แล้วก็ เนี่ยคือความต่าง อาจจะเป็นเพราะออกแบบโตขึ้นด้วย ออกแบบสะสมประสบการณ์มามากขึ้นด้วยค่ะ
ขออนุญาตถามนะครับอันนี้ในหนังเรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องของสิ่งสุดท้ายที่อยากทำก่อนหมดลมหายใจ พี่มีสิ่งนั้นบ้างไหมครับที่อยากจะทำ
สิ่งสุดท้ายก่อนที่จะหมดลมหายใจเหรอคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่า
คุ้มแล้ว
รู้สึกว่าทุกวันน่ะมันคือวันปกติ ที่เราตั้งใจทำในทุกวันอยู่แล้ว ถ้าการที่เรา รู้ว่าวันสุดท้าย สมมติว่าอีก2วันข้างหน้าคือวันสุดท้าย แต่ว่าตัวแบบเองอ่ะอยากที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งมากๆพิเศษอ่ะ เราส่วนตัวเราคิดว่ามันหมายความว่าวันต่างๆที่เราทำมาเราไม่ได้เต็มที่กับมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันทำให้เราเกิดคำถามมากกว่า เราก็เลยไม่มีสิ่งที่เราอยากทำเป็นพิเศษค่ะ
โอเคครับสุดยอดมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกแบบพูดถึงงานเรานิดหนึ่งลูกตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับเพราะช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างซาแฟชั่นเดินแบบอะไรเงี้ยมันเดินไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่โควิดทำให้ทุกคนแบบติดอยู่ในห้วงใช่ไหมคะออกแบบถ่ายละครจบแล้วค่ะคือเธอที่พี่แอนทองประสมเป็นผู้จัดใช่ไหมคะก็ ตื่นเต้นมากเป็นโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตที่ถ่ายกับพี่ญาญ่าแล้วก็พี่มาริโอซึ่งแบบ เก่งมากๆเลยแล้วเพิ่งรู้ว่าละครมันคืออีกศาสตร์ของการแสดง ออกแบบก็ต้องเรียนรู้ใหม่เหมือนเราไปนับหนึ่งใหม่ทุกวันที่ไปคือการเรียนรู้แล้วก็การแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์พี่แอลก็น่ารักมากในการที่สอนออกแบบทุกวันโดยที่ ไม่เหนื่อยเลยอ่ะพี่แอลแบบเต็มใจให้มากๆเลยอะค่ะแล้วแบบซึ่งโปรเจกต์เนี้ยเอาแบบปิดกล้องไปแล้วใช้เวลาถ่ายทำประมาณ2 ปี
เทียบไงว่ามันไปทั่วตอนนี้มัน
แต่ทีเนี้ยก็
จะไปอ่ะ
เดี๋ยวจะมีเปิดโปรเจกต์ใหม่ของเดือนหน้าค่ะ
มันไปมี
ระดับการแสดงฝีมือระดับออกแบบแบบเนี้ยพอไปเล่นละครแล้วมันต้องปรับอะไรยังไงออกแบบถึงจะ
ปรับเยอะมากเลยค่ะ การเราแบบไปละครใช่ไหมคะ ละครค่อนข้างต้องชัดอย่างที่ทุกคนทราบกันดีด้วย target อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ใหม่ ทุกคนก็ไม่เคยเห็นเพราะว่าแบบก็ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน ก็การที่เล่นให้ชัดให้คนแบบเข้าใจมากขึ้นเหมือนมัน detail เยอะมากๆเลยอะค่ะเวลาเล่นเลยต้องเก็บให้ละเอียดมากขึ้นด้วยมุมกล้องอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วตัวบท และ character ที่ออกแบบเล่นอะ เป็นตัวแบบค่อนข้างจูงเรื่องประมาณหนึ่งถ้าคนเกลียด ถ้าดูแล้วอินก็จะเกลียดตัวละครออกแบบไปเลยแต่ถ้าดูแล้วแบบเอ๊ะน่ารักดีก็อาจจะรักออกแบบไปเลย
ถามถึงงานต่างประเทศบ้างนะคะออกแบบก่อนหน้านี้ก็คือที่จีนเนี่ยออกแบบโด่งดังมากตอนนี้เขายังมีการติดต่อเรามาหรือยังไงอยู่ไหมคะในอนาคตที่วางแผนกัน
ค่ะ จริงๆตอนแรกก็มี plan ว่าจะไปค่ะแต่ทีนี้เหมือนพอโควิดมาใช่ไหมคะก็เลยทำให้โปรเจกต์ที่ต้องทำอะค่ะถูกเลื่อนออกไปตอนนี้ก็เลยต้อง ทำต้องค่อยๆเคลียร์โปรเจกต์ที่มีอยู่ในมือก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวอนาคตเราว่ากันว่าจะมีเวลาที่จะแบ่งเวลาไปทางนู้นได้ไหมค่ะ
พอแย้มได้ไหมคะว่าโปรเจกต์ฝั่งนู้นเป็นแนวไหนคะเป็นซีรีส์หรือละครหรือภาพยนตร์คะลูก
ซีรีส์ค่ะ
อืม อันนี้คือเขามีระยะเวลาให้เราไหมว่าเออเขาจะ ให้เรารอเราได้นานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยออกแบบ
อ๋อ ตอนนี้คือเหมือนพอทำ ออกแบบค่อนข้าง คุยเคลียร์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เราก็รอโปรเจกต์ใหม่เลยค่ะ
ยังเสียดายอยู่ไหมเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันกระแสแรงมากเราที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอโควิดมันทำให้เราแบบว่าไปบินไปที่นู่นไม่ได้
อืม ถ้าจะบอกว่าไม่เสียดายเลยก็อาจจะเป็นการโกหก แต่ว่าออกแบบรู้สึกว่า ทุก ทุกผลงานทุกโอกาสที่เข้ามามันเหมือนเป็นพรหมลิขิตอะค่ะในการที่แบบเข้ามาให้ออกแบบได้เล่นได้ลอง character ใหม่ๆดังนั้นส่วนตัวออกแบบรอได้ก็ให้พรหมลิขิตมันเดินทางมาหาออกแบบแล้วกันค่ะ
ประเทศอื่นมีติดต่อมาไหมคะนอกจากจีนค่ะออกแบบ
อ๋อตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่ปีนี้มีโปรเจกต์ใหม่3โปรเจกต์ที่ต้องทำค่ะก็ อยากให้ทุกคนได้ดูมากแต่ว่ายังไม่ถ่ายเลยเพราะว่าอ่านบท ทุกอันแล้วแล้วก็สนุกมากบางเรื่องก็ซึ้งมากๆรอติดตามนะคะยังบอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้มีแบบ Official อะไรเลยค่ะ
โปรเจกต์ทั้งหมดที่ออกแบบมาเมื่อกี้เป็นโปรเจกต์ในไทยใช่ไหมไม่ใช่ของต่างประเทศ
ที่ในปีนี้เป็นของไทยค่ะ
อย่างงานสายแฟชั่นนะคะออกแบบตอนนี้หลงเหลืออะไรบ้างคะลูกเพราะว่ารันเวย์เปิดไม่ได้เลย
ใช่รันเวย์ยังไม่กลับมาเลยค่ะก็ ต้องรอค่อยๆให้ โควิดซาลงก่อนทุกอย่างอาจจะกลับมาดีมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ถือว่าดีขึ้นนะคะเพราะว่าออกแบบก็มีกลับมาถ่ายแบบมากขึ้นค่ะ
โอเค
ในวงการออกแบบนี้ในวงการแฟชั่นมันปรับรูปแบบการทำงานไปไหมอะออกแบบกับสถานการณ์โควิด
ขอวนคำถามมาอีกครั้งได้ไหมคะพอดีว่ามันแบบนิดขัด
การทำงานในวงการแฟชั่นอ่ะมันมีการปรับรูปแบบเปลี่ยนไปไหมอ่ะพอเจอกับสถานการณ์โควิด
อุ๊ย ปรับเปลี่ยนไหมเหรอคะก็ปรับเปลี่ยนนะคะมันทำให้หนูว่าโควิดมันทำให้ทุกคน รู้มากขึ้นว่า หน้าที่ไหนสำคัญแล้วหน้าที่ไหนแบบสามารถลดคนได้ค่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่รู้สึกว่าเปลี่ยนมากๆแล้วแบบการทำงานทุกอย่างก็ รวดเร็วขึ้นกระชับมากขึ้นค่ะอืม
ส่วนตัวออกแบบมองว่าอย่างตัวของรันเวย์ค่ะที่มันยังกลับมาไม่ได้ของในไทยเองอย่างเงี้ยค่ะลูกมันจะมีโอกาสเป็นแบบว่ารันเวย์ออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
รันเวย์ออนไลน์มีไปแล้วค่ะเคยเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งตอนปีนั้นออกแบบก็ได้ไปเดินด้วยแบบทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยปกติรันเวย์เราก็จะเดินกันรอบเดียวใช่ไหมคะแต่พอเป็นออนไลน์มันจะสามารถ เหมือนถ่ายวิดีโอแล้วตัดต่อช่วงได้ค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ใหม่ขึ้น คนไม่เคยเห็น แต่ถามว่าสำหรับตัวออกแบบอะรู้สึกว่าการที่เห็นของจริงอะมันแบบ มัน touch มากกว่าไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์อะไรก็ตาม ซึ่งก็หวังมากๆว่าให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติให้เร็วที่สุดอะค่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นแบบ passion ของแบบดีไซเนอร์ไทยว่าเขาแบบตั้งใจทำคอลเลกชันกันแค่ไหนก่อนจะออกมาเป็นแบบคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่งหรือว่าแบบการที่เราเตรียมงานการเป็นนางแบบอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ง่ายอะแบบโควิดทำให้ทุกอย่างยากขึ้นจริง
ค่ะขอบคุณน้องออกแบบนะคะ
ๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณออกแบบจ้า
ขอบคุณค่ะ